วันนี้มีการรวมกำลังกันทั้งตำรวจทหารและเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกว่า 1,000 นายนะครับเข้าไปปิดล้อมตรวจค้นหมู่บ้านที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากเพื่อจับตัวผู้ต้องหาที่จับตัวเจ้าหน้าที่อุทยานและทำร้ายร่างกายแต่ว่าต้องพลาดที่จะได้ตัว หลังจากที่ชาวบ้านแจ้งนะครับว่าบุคคลตามหมายจับนั้นผู้ใหญ่บ้านพาไปมอบตัวแล้ว คุณปัญญานานกระโทกมีรายงานครับ
ตำรวจภูธรอุ้มผางแจกจ่ายแผนผังหมู่บ้านแม่กลองน้อยตำบลโมโกรอำเภออุ้มผางจังหวัดตาก พร้อมกับหมายค้นและหมายจับผู้ต้องหาที่จับตัวเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติ 4 คน เพื่อกดดันให้ปล่อยตัวนายเย้งอาชาคีรีที่ถูกจับในข้อหาบุกรุกป่าเมื่อวันที่ 11 มีนาคมที่ผ่านมา ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเข้าตรวจค้นเป้าหมายที่ 2 แล้วก็เป้าหมายที่ 10 ซึ่งในนั้นมีหมายจับอยู่2 คนครับเป็นพี่น้องกันครับ บ้านหลังนี้ปิดประตูเงียบแต่ปรากฏว่าไม่ใช่บ้านเป้าหมายอย่างที่คาดคิดเอาไว้ ปฏิบัติการวันนี้ค่อนข้างลำบากเพราะบ้านแต่ละหลังไม่มีเลขที่บ้านติดเอาไว้
อยู่เนี่ย
เจ้าหน้าที่ตัดสินใจถามหาบ้านของนายเกียรติศักดิ์ทอแสงสุวรรณ หนึ่งในผู้ต้องหาจึงรู้ว่าบ้านอยู่หลังข้างๆ เพื่อนบ้านคนนี้บอกว่านายเกียรติศักดิ์ไปกับผู้ใหญ่บ้านตั้งแต่เมื่อเช้า พร้อมกับเพื่อนคนอื่นๆ
10 คนไปกับผู้ใหญ่ที่อุเปีย
ที่อุ้มเปี้ยมที่อุ้มเปี้ยมเนาะ
ที่กุนทาแหละ
เจ้าหน้าที่จึงเชิญตัวภรรยามาเปิดประตูให้เพื่อค้นบ้าน เธอยืนยันว่าสามีของเธอไปกับผู้ใหญ่บ้านเช่นกัน การค้นในบ้านวันนี้ไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย
แล้วแฟนไปไหนอะ
ไม่รู้ว่าตอนเช้านี่ไปกับผู้ใหญ่
อ๋อเมื่อเช้าไปผู้ใหญ่แล้ว การตรวจค้นวันนี้ไม่พบบุคคลตามหมายจับ นายดำรงพิเดชอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชบอกว่า จะให้เจ้าหน้าที่กดดันจนกว่าจะจับตัวผู้ต้องหาได้ทั้งหมด และหากจะมีการบุกรุกป่าอีก อาจต้องอพยพคนออกจากพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า
ไปทำลายทรัพยากรธรรมชาติของประเทศไม่หยุดยั้งโดยปลูกกระหล่ำปีเข้าไปเรื่อยๆผมจะอพยพลงทั้งหมด
ออกนอกพื้นที่เลย
เอาออกนอกพื้นที่ถ้ายังไม่อยู่ คนดีก็ว่ากันไปไอ้คนที่ทำผิดต้องออกนอกพื้นที่ ไม่งั้นก็หมดที่เขตรักษาพันธุ์ป่า ล่าสัตว์ก็ล่าโค่นป่าปลูกกระหล่ำปีก็ปลูกไอ้ในตัวอยู่ไหนขณะนี้
ตัวไปหลบหนีไปกับผู้ใหญ่ครับ
แจ้งดำเนินคดีผู้ใหญ่ด้วย ถ้าหากผู้ใหญ่ไม่พาไปมอบตัว นะ
สำหรับการตรวจค้นทั้ง 10 จุดวันนี้ ไม่พบอาวุธปืนอาก้าปืนลูกซองที่ใช้ข่มขู่เจ้าหน้าที่ มีเพียงซากสัตว์ป่าเช่นแมวเม่นและค่างเท่านั้น ปัญญานากระโทกข่าว 3 มิติรายงาน